ส
สวัสดีครับ
วัสดีครับ
วันนี้หมามีกับแบทแมนมาเล่นเกม Roblox มาเล่น map
แบบอะไรไม่รู้
for เอ้ย Fish for a Brainrot นะคะเป็นเก
พูดมาก พูดมากจังเลยหนูว่าตกปลา
ม brainrot แต่ว่าเป็นเกมตกปลา
หนูได้สองตัวแล้วนะ
วันนี้เราจะมาแข่งตกปลากัน
มามิหนูแอบไปเล่นก่อน ตกแค่สองตัวเอง
ใช่
เดินพันเราจะมาเดินพันกันนะครับ
ต้องมาดูว่าใครได้ตัวดีกว่ากันนะ
ใคร เฮ้ย เห็นไหมตัวนี้ เดี๋ยวอวดให้ดู เดี๋ยวมาอวด มามีเดินมาทัน
โอเค เดี๋ยวเรามาดูราคา
มามี
ตอนสุดท้ายว่าใครจะได้ราคาดีกว่ากัน
นี่ ตัวนี้
ว้าว
ติดกับฐานก็
กดผิด มีคนมาทัก
ติ
มีพี่ FC มาทัก
ติ
ตกปลาอยู่แป๊บนึงนะคะ
ติ
แบทแมนดูยังไงตัวที่ได้มา
ชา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 
แบทครับ
ไม่รู้ครับ
เอาเราตกที่เดียวกันได้นะ
มา
แบทมาตกที่หมามีได้
หนูไม่ตกไงก็หนูจะตกที่ฐาน
หมามีไปตกฐานแบทดีกว่า
อ๋อ เราสามารถได้จากตัวที่เราตกแล้วเอามาไว้ตรงนี้แล้วก็จะปั๊มตังค์ได้
ตรงไหนสอนหน่อย
สอนยังไงเข้าใจสิ
ไห น พอนี่หมามีได้เนี่ยตัวเนี้ย
ตัวไหน
ดูยังไง ดูยังไงว่าเราได้ตัวอะไรบ้าง ดูตรงไหน
ลีลีลีลลีลานี่ไง
จับตรงไหน ได้มีเพิ่งได้ตัวเดียวเองเหรอลูก
ใช่ไง
แบทอยู่ไหนอะมีไปตกตรงแบทดีกว่า
ตกทำไมตรงหนู ตรงอื่นก็มีให้ตก
ตอนนี้มามีเวล3แล้วแบทเวลอะไร
หนูเวลวางดีกว่า วางแล้ว
โอ้มามีมาตกปลากันหนุ่มๆเฮ้ยทำไมมันเบ็ดมันเร็วจังเลยอะ
มีบอมพัตตี้ลูกคอกอตี้
เซิร์ฟเต็มเซิร์ฟเต็ม
ไปร้านขายสมอลซี แล้ว เรารู้ว่ามี2-3 ไม้
ทำไมมันตกยากจังเลย ไม่เห็น เพิ่งได้ตัวเดียวเองอะแบท
ไม่รู้นะจ๊ะ
ไหนแบทนู่นไหน
นี
และตัว่ที่แบทได้ไปไหนหมดอะครับ
หนูเอาไปขาย
เอาไปขายทำไมอะ
ก็เอาไปซื้อเบ็ดใหม่
อ๋อถ้าเบ็ดดีขึ้น ก็จะตกได้ดีขึ้นใช่ไหมคะ
ใช่ เบ็ดใหม่ราคาแพง เอาตัวนี้มาวางเพื่อปั๊มตังค์ด้วย
วางยังไงเอาไปวางตรงไหน
กดตีตัวละครแล้วก็กดจิ้ม
แล้วก็วางใช่ไหม
แล้วกด ค้อน
เดี๋ยวสอนหน่อยเดี๋ยวกลับไปที่ฐานตัวเองก่อน
มันต้องวางด้วยไม่ จริงๆไม่ต้องวางก็ได้แค่ขายตัวก็ได้ตังค์เยอะ
เออเอาไปขายดีกว่าเอาไปขาย
ขายได้ตังค์เยอะกว่านี้
ร้านขายอยู่ไหน
ก็ข้างบนหัวไง
ร้านขายคันเบิดไม่ใช่
กดไปที่ขายข้างบนไง
ไหนไหนแบ็คสอนหน่อย
ข้างบนไม่เห็นหนูก็บอก
อ๋ออ๋อโอเคขาย
ก็เหมือนโกกาเด้นอะ
กดที่ตัวตัวเองก่อนใช่ไหมแล้วกดขาย
ทำไมรู้สึกเหมือนเน็ตไม่ค่อยมี
เอ้าพี่อลีมาแล้วเหรอ
มัน
เฮ้ยหนูตกได้ฟิโคคาเบโลโซโดกิโล
แบทแมนครับแบทแมนครับกดขายแล้วยังไงมันไม่เห็นขายเลย
ก็เดินไปที่ร้านค้าก่อน
อ๋อ
บอกว่าหนูฟังหนูพูดหนูก็บอกอยู่ว่าเหมือนโกอาการ์เด้น
อ๋อ อันที่สองฉันต้องการขายสินค้า
ไม่ใช่อันแรก
ได้75เหรียญเอง
ต้องกดอันแรก อันแรกคือขายทุกอย่าง
อ๋อก็มีอันเดียวไงหมามีมีอันเดียว
ค่ะให้ได้ชิปปซิดิบาดาดีดีดาวดาว แต่บอกว่ามันจะเดินไปที่ร้านค้าแล้วมันก็จะซื้อ นี่ อวดไม้ใหม่ดีกว่าไม้ป่า ยังไม่ได้ทดสอบไม้ป่าเลย
โอ๊ยแม่มีได้ตัวนี้
เฮ้ยหนูตก่ตัวนั้นเมื่อกี้หนูได้ตัวนั้นแล้ว
นี เอาเหรอ ถ้ามามิจะวางกดยังไง ถ้ามามิจะวาง
เฮ้ยอยู่ในตัวเดียวกันเลยมามีดูดิมามีดูดูดู
ขาอ๋อกดที่ค้อนใช่ไหม
ดูตัวเดียวกัน ตัวเดียวกั
ว้าว
น ตัวไปโอ้ ราคาอย่างจริงดิ
เบิร์ดเบาเสียงหน่อย ได้เอสเพรสโซนาโซเดล่าอะไรเนี่ย
โอ้ บ้านคนนี้
หืม ไหน
ดูบ้านคนนี้ ดึงดึงดึง
เต็มไปหมดเลยเอ้ยเราจะต้องทำให้ได้เยอะขนาดนั้น
หนูมาตกบ้านเขาดีกว่า ผมค่อยต้องใช้เบ็ดกลับเป็นคนอื่น
กด
ไม่ใช่ว่าตกบ้านเขาแล้วได้ของดี
แบทแมนกดวางยังไงนะกดค้อน
ไม่รู้ไม่รู้
ไหนแล้วมันวางยังไงเนี่ยไม่เข้าใจ
ก็บอกอยู่ว่าไม่รู้กดค้อนไงจะไม่ได้เหรอ
ก็กดค้อนแล้วนี่กดค้อนแล้วไงต่ออ๋อได้ละ ตกต่อ
ยิ่งพูดยิ่งไม่เข้าใจ
เอาไปขายไป้ซื้อเบ็ดดีกว่า
โอ มามีมาพูดจนหนูไม่มีสมาธิหนูตกไม่ได้ หลายรอบก็เพิ่งตกไปได้
มันไม่ได้บอมบอมอะไรเนี่ย
ไหน
เหมือนเดิมเลย
ไหนมองมาที่
ตัวเล็กอะ
จระเข้นะ
ใช่
โอ้เนี่ย มามีเมื่อจะคุยกับหนูเนี่ยหนูไม่ได้เลย
นี่เอาไปขายดีกว่า จะแยกขายทุกอย่างจ้า ได้ 1,000 เหรียญแล้ว
หนูมี2,000 เหรียญตั้งนานแล้ว
แบทไปซื้อเบ็ดตรงไหนคะ
กดไปที่ไม้ มันห่วงไง
อ๋อ
เฮ้ย
โอ้ตังค์ไม่พอ
ได้ตัว secret
รู้ได้ไง
ไม่เขียนว่าความลับอะ
ไหนจริงว่า
ตัวนี้ค่ะตัวนี้
จริงวะเนี่ย เฮ้ยจริง เก็บไว้ดิ
เฮ้ย
แบทเดี๋ยว มีเดินไปหาแบทมีจะโชว์ทุกคนว่าแบทได้ตัวนี้
เฮ้ย
ว้าว แบทได้ตัวที่เขาโชว์ งั้นน้องแบทต้องเก็บไว้ แบทได้ secret สุดยอดเลยอะแบท เพิ่งมาเล่นครั้งแรกนะเนี่ย
เฮ้ยผมได้ วางสายในอะไรกลุ่มนี้ได้ไหม
ได้
ไปแล้วนะพี่อลิ
ซื้อคันเบ็ดไปอ่ะ 500
ผมเล่นครั้งแรกนะเนี่ยได้เฉย
กดยังไงอะแบทแมน ทำไมซื้อคันเบ็ดไม่ได้อะ แบทแมน แบทแมนครับ สอนหน่อย
มีพี่แบบว่าหนูโชคดี ที่บ้านปะ
ทำไมซื้อไม่ได้เนี่ย น้องแบท 500เนี่ย
กดเดินไปใกล้ๆ
เดินไปซื้อ เนี่ย
บัก
และ
ไม่ กดกระเป๋า
กระเป๋าอยู่นี่
ไม่ใช่คนละกระเป๋า
ไม่ซื้อก็ได้
แสนโดน
ตกอย่างนั้นแหละ
แต่เกิดใหม่ ตัวนี้มันขายได้กี่บาทมันเขียนว่าความลับด้วย
ลองโปรไปขายดีได้กี่บาท แบทอยู่ไหนอะแบท
โชคดีมากอะ
น้องแบทอยู่ไหนคะ
ดูฐานกำลังเอาตัวทีเข็ดหนูไปใส่ โห เอา
ฐานแบททำไมของเยอะจังเลยอะ
1K ใช่ไหมแต่หนูเห็นหาคนอื่นมีตัวดีกว่านี้อีกอะ
มันมีต้องมาตกฐานแบทบ้างเผื่อจะได้ของดี
เนี่ยมีแค่ 1K เดี๋ยว
ได้อะไรเนี่ย ตัวเนี้ยโอ้ตัวนิดเดียวเอง
เฮ้ย
ไม่ได้ตัวดีเลย แบทแมนปิดเสียงแล้วติดลิขสิทธิ์ ปิดเสียงครับ
ไปเล่นไปดูการ์ตูนละเปิดละ
อย่าเพิ่งดิ
ไปแล้ว
ยังไม่ปิดคลิปเลยเขาตกน้ำ
แบบนี้ไม่ค่อยสนุกเลย
ดูฐานตัวเองเลยโอ้แบทแมนปิดเสียง
ทำไม
ปิดเสียง
นี่มาเตียงหนูจ้า
แบทอย่าแบทอย่าเอามีตกน้ำเลยโมแต่คุยกับลูก
แอโร่ไปกัน
ตกน้ำตกน้ำ ตกน้ำแบทแมนครับแบทแมนครับ
นะคะ
เอาหูฟังไปฟัง
แอโร่ไปกันซัด กับไนท์แมน
โอ้มีคนให้ของขวัญมีมาแล้วมิจะขึ้นน้ำยังไงนะทุกคน
เพกาซัสบอส
ทุกคนมีตกน้ำออกมาแล้วมาแล้ว
ซอสเฮลเบเอ้ยยานเด
ฐานมีอยู่ไหนเนี่ย
เพซัสอาร์ต โอ ชูด
แบทแมนหนีออกไปแล้วจ้าได้ตัว secret แล้วออกไปเลย น้องแบทหนีไปแล้วนะคะทุกคนงั้นมีก็จะปิดคลิปแค่นี้นะเดี๋ยววันหลังมาตกปลากันใหม่ มาลุ้นว่าหมามิจะได้ secret เหมือนแบทบ้างหรือเปล่าสำหรับคลิปนี้หมามิกับแบทแมนขอตัวลาไปก่อนทุกคนอย่าลืมกดไลค์กด คอมเมนต์กดแชร์กดติดตามให้หมามีด้วยนะคะไปแล้วบ๊ายบายจุ๊บจุ๊บ